ต้นประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านท่างหลายได้พากันสมาทานประกรมมรมฐานสมาทานศิลนแล้วในโอกาสต่อน,นี้ไปก็จะขอแนะนำท่านท่านหลายให้ปฏิบัติในระกรรมฐานด้าน พระพระสกิทาคามีสำหรับเรื่องราวของพระโสดาบันก็คิดว่าท่านทั้งหลายคงจะมีความเข้าใจแล้วก็คงจะปฏิบัติได้เพราะเป็นของไม่อยากนักแต่ว่าขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าพระโสดาบันนี้ ยังตัดกิเลสไม่หมดเป็นได้เพียงว่าผู้เข้าถึงพรระัตนตรยัยมีศีลบริสุทธิ์และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่เรื่องที่จะน่าสังเกตมีอยู่นิดหนึ่งท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงบริโภดาบันตอนนี้จิตมักจะนิยม คำว่าธรรมดาอยู่เสมอในคำว่าธรรมดาก็หมายความว่าเขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาจะสนเสริญความสเทือนใจสำหรับท่านที่เป็นสัพพสูนดาบันนี่มีน้อยเต็มทีถ้าจะเทียบกับอารมณ์ของปุตุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสความหวันไหวประเภทนั้นไม่มี เนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันไม่เป็นหมกบุคคลที่ถือมงคลตื่นข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ก็คือกันว่าที่นั่นดีก็คือกันว่าที่นี่ดีพระโสดาบันไม่มีอารมณ์อย่างนั้นมีความมั่นคงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ที่ตนปฏิบัติได้แล้วแล้วก็มีความมั่นคงในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ท่านเบอร์โสดาบันจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าความดีหรือความชั่วคนที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้เพียงใดนั่นมันขึ้นอยู่แก่ตัวเอง ไม่ใช่ว่าผลใหญ่จะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ความจริงครูบาอาจารย์มีความสำคัญท่านเป็นคนไม่อกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ก็จริงแลแต่แต่ว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนนั่นหมายความว่าเราจะดีหรือว่าเราจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวของเราถ้าครูบาอาจารย์สอนมาแล้วเราไม่ปฏิบัติตามผลมันก็ไม่มีโกหินนาโถบรธธิยาข้อนี้หมายความว่าคนอื่นบอกคลเล่าใครเป็นที่จะเป็นที่พึงได้อธาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนของเราดีแล้วไซนาทังลาปฏิทุละพัง เราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นพึ่งหาได้โดยยากตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไว้นี้พระโสดาบันมีความยึดมัน่นด้วยมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือไม่ดีครูท่านสอนมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้ว พระอริยสงฆ์ทั้งหลายสอนเรามาแล้วถ้าหากว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามเราก็ดีไม่ได้ฉะนั้นความดีหรือความไม่ดีมันอยู่ที่เราเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าอยู่ที่สำนักนั้นสำนักนี้สำนักโน,น้นสำนักไหนไหนก็ไม่มีความสำคัญถ้าเราไม่ดี นิจ่จำพระบาลีนี่ไว้สำหรับท่านที่เข้าถึงความเป็นประสู์ดาบันคือเป็นพระริยเจ้าขันตนท่านจะมีความมั่นคงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ดิ้นไม่รนนี่ผมไม่ได้กันท่านนะไม่ได้กันพวกท่านว่าท่านจะไปทางไหนแล้วผลห้ามไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่เคยห้ามใคร ีนพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันกันจริงๆต่อไปนี้อารมณ์จะต้องใช้หนักกว่าเดิมสักนิดหนึ่งเพราะว่าการจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามีเราเริ่มเดินจุดกหาพระสกิทาคามีอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาคามีมัก พระสกิทาคามีมักนี่ต้องใช้อารมณ์เพิ่มอารมณ์เพิ่มที่เราจะพึงใช้ก็คือหนึ่งอสุปกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานสองปรมิหาร4 3. อะไรดีละ่ะสอพรหมิหาร4และ 3. จาคานุสติกรรมฐาน และก็สี่ร่วมด้วยกายคตานุสติจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ระยะก้าวขึ้ไปหาจุดใหม่ก็จะต้องนั่งไล่เบี้ยกันทีละน้อยละะน้อยเพื่อความเข้าใจของพวกท่านทั้งนี้เขาก็าอะไรก็ต้องขออภายัย ดีบางท่านอาจจะคิดว่าแม้พูดอย่างนี้นี่ดูถูกเราเกินไป <c oughs> แต่ความจริงเราความพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะดูถูกดูหมิ่นพวกท่านว่าทํากันมานานแล้วแค่พระสกิทาคาม,มีเท่านี้น่ะหรือที่เราจะทําไม่ได้แต่การแนะนำกันก็ไม่ได้หวังว่าจะแนะนำเฉพาะบุคคลผู้ปฏิบัติในชุดนี้เท่านั้น หวังให้คำแนะนำนี้เป็นดําราย,ยาวนานไปนกว่าน,นี้หลายสิบปีร้อเป็นร้อยปีฉะนั้นก็ยังต้องขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่งมาตอนนี้เราก็ต้องเร่งรัดก,กันดันสมาธิให้หนักไปสักหน่อยเนื่องก็ตอนนี้แหละเป็นจุดที่มีความสำคัญ เพราะว่าพระสกิทาคามีนี่มีการบรรเทาในราคะความรักโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นอันว่า,าการด้ง3สามประการนี้ต้องมีกำลังน้อยสำหรับพระสกิทาคามีผลทากว่าจะพึงเข้าถึงโปรยเข้าใจไว้ด้วย ว่าความรู้สึกในเพศรู้สึกว่ามันเกือบจะไม่มี <c oughs> เห็นคนสวยก็เห็นมันก็เห็นซากศพ <c oughs> <c oughs> เห็นวัตถุดีสวยก็เหมือนกับเห็นไม้ผูกมันไม่มีความหมายการดิ้นรนในลาบเสกการะไม่มีในพระสีธาคามี พราะกำลังความโลภมันตกไปคลานต้มเตียมต้มเตียมเหมือนกับกุ้งใกล้จะตายอํานาจความโกรธความหวั่นไหวในถ้อยคำที่บุคคลปราบมาดก็หายากความหลงในสีระร่างกายทรัพย์สมบัติทังหลายมันก็เพลียเต็มทีอาการอย่างนี้แปลการของพระสีทาคามีผล นี่ผมพูดทึงตอนจบถ้าเข้าสกิทาคามีผลมันเป็นอย่างนี้สำหรับความรักในระหว่างเพศมันเกือบจะหมดความรู้สึกถ้าส่วนใหญ่ก็อารมณ์หมดความรู้สึกแต่บางครั้งนานๆนนมันก็โผล่หน้ามานิดหนึ่ง ฉะนั้นท่านที่เข้าถึงพระสกิทาคามีนี่บางทีเผลอคิดว่านี่เราเป็นพระอนาคามีสชนแล้วหรือตอนนี้คุยสู่กันฟังต่อไปก็จะขอนำวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติตอนนี้ต้องรักอารมณ์สมาธิให้มาก แต่ก็จงอย่าให้มากเกินไปถึงก็เป็นโรคเสมประสาทไปง่อยเปรียยเสียขาอดอาหารการบริโภคเคร่งครัเกินไปอย่างนี้ไม่มีผลแทนที่จะมีคนก็กลายเป็นของมีโทษวิธีปฏิบัติในตอนนี้ก็หมายความว่าเริ่มต้น เราอาจจะใช้อารมณ์พิจารณาอาสุป,ส,ป,ปสัญญาเอาอาสุปกันณึก,ก่อนพิจารณาด้านอาสุป,ปสัญญาก่อนก็ได้นรืว่าเราจะเริ่มต้นในการจับอนาปานุสติกรรมฐานจับลมให้ใจเข้าออกโดยเฉพาะ หรือว่าจะควบคู่กับพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้พยายามทำสมาธิให้รมใจมันสบายให้มีความเข้มแข็งในอารมณ์ความเข้มแข็งในอารมณ์นี่ไม่เหมือนอารมณ์กับคนโกรธอารมณ์ของคนโกรธในเข้มแข็งในด้านของความชั่ว ความเข้มแข็งในด้านของการจเก้าเข้าไปสู่พระสิทธาพระสิทธาคามีเป็นความเข้มแข็งด้านดีเพื่อทรงอนาปานุสติกับุุธธานุสติกรรมฐานให้จิตมีอารมณ์โปรง่งมีความสบายใจเย็นอย่ารีบอย่าร้อน หรือว่าท่านจะพิจารณาในด้านอาสุภกรรมฐานไปเลยก็ได้ถ้ารมใจยังเป็นเช่นนั้นตอนนี้ไปผมก็อยากขอพูดถึงวิธีที่ปฏิบัติในยามปกติเราพยายามลืมเสห้หมดลืมว่าคนนั่นเขาว่าเราคนนี้คนด่าเราคนนั่นเขาเกลียดเราคนนี้เขารักเราคนนั่นเขาสนเสริญเรา อารมณ์คุณโมทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในโลกธรรมลืมมันเสียมันจะมีลาบหรือไม่มีลาบก็ช่างมันลาบมีแล้วมันจะหมดไปก็ช่างมันยศถาบรรดาศักดิ์เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ช่างมันลืมมันอารมณ์อย่างนี้ลืมมันเมื่อได้ยศมาแล้วเขาจะเลือกคืนไปก็ช่างมัน หรือว่าการสัเสือนินทาจะมาจากทางไหนก็ช่างมันความสุขความทุกข์จะรมกายทางกายทางใจไม่มีความสำคัญสำหรับเราเราลืมโลกกระทำแปดรายการเสียจงพยายามลืมฝึกลืมอย่าสนใจนึก็ลืมคำปรามาททั้งหลายลืมอารมณ์ของความชั่ว ที่คิดว่าผู้ใหญ่ไม่ดีลำเอียงคนนั้นรักคนนั้นมากรักคนนี้มากคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นพูดไม่ถูกใจเราคนนี้เอาใจเราลืมมันเสียเพราะว่านั่นเป็นอารมณ์แห่งความเลวเนื้อารมณ์ของนิวรห้าตอนนี้นิวรห้ายังกวนใจอยู่ การมาชันทะรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศความโกรธความพยมายามออารมณ์ฟุ้งซ่านอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะวิเศษอย่างนี้คนนั้นดีคนนี้ชั่วลืมเส้ห,หมดถ้าอารมณ์เรายังมีอย่างนี้เรามันก็เลว เราถ้าเรายังรู้สึกว่าคนอื่นเขาชั่วก็สแสดงว่าเราชั่วมากเก็ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราดีแล้วไม่มีใครชั่วเพราะว่าเรายอมรับนับถือกฎขงงกรรมอะไรจะมีชั่วเรายังนินทาว่าร้ายบวกคนอื่นนั่นเรายังชั่วอยู่อาการอย่างนี้จนลืมเี้หมด ต่อไปเราก็เกาะติดอารมณ์ความจริงปฏิบัานี้เป็นปฏิบัาของฝ่ายที่เขากำลังลุกรานประเทศเขาใช้ถ้าเขาใช้ในการรบตอนนี้เราก็รบเหมือนกันเรารบกับกิเลสเราก็เป็นทหารเหมือนกันทหารเขารบเราก็เป็นทหารเป็นทหารในกองทัพธรรม ซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจอมทัพนี่เมื่อในเมื่อเราลืมจุดนั้นลืมจุดเสียแล้วก็เกาะติดเกาะติดจุดดีเราก็มานั่งพิจารณากายของเราว่าโอนหนอกายของเรานี้มันจะทรงยิได้สักกี่วัน <c oughs> วันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของเราก็ล่วงไปตามกายความหมายในชีวิตไม่มีสำหรับเราเพราะชีวิตนี้มีสภาพเหมือนกับผีหลอกร่างกายของคนร่างกายของสัตว์วัตถุธาตุทั้งหมดมันมีสภาพเหมือนผีหลอก หลอกตรงไหนเกิดมาเป็นเด็กโตขึ้นมาทีละน้อยด้นน้อยมันก็หลอกเรา <c oughs> หลอกให้เราเห็นว่าโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะร่างกายสมบูรณ์นึงถึงความเป็นหนุมสาวมีความเปล่งปลัง่งตอนนี้มีความปรารถนากันมากมึงรักกูกูรักมึง อยากจะเคล้าเคลียโยเป็นคู่สามีพัญญาซึ่งกันและกันตอนนี้อารมณ์เราก็หลอกอีกหลอกยังไงหลอกเห็นว่าเขาสวยหลอกเห็นว่าเขาดีหลอกเห็นเขาน่ารักก็มีร่างกายสะอาดสดใสมันหลอกร่างกายของใครมันดีร่างกายของใครสวย ร่างกายของใครสะอาดมันมีที่ไหนคนทุกคนมีไหมที่ใครไม่มีอุจาระปัสสวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสเลดน้ำลายที่มีอยู่ภายในร่างกายบอกบันทีด้วยว่าร่างกายของใครเขามีอยู่บ้างร่างกายเรามีไหมร่างกายเขามีไหม ถ้ามันมีเหมือนกันร่างกายมันก็สกปรกเหมือนกันแล้วทำไมเราจะไปหลงรักกับสิ่งที่มีสภาพสกปรกมันเลวแสนเลวเนี่ยอารมณ์นี้เราต้องเกาะติดเกาะติดอารมณ์ให้ทรงตัวว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความสกปรกแล้มันก็หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้ มีความเสื่อมมีความสุดมีความโทรมไปทุกวันทุกวันไม่ช้ามันก็จะมีสภาพพลันตายเราตายเขาตายอาการตายนี่ความจริงจิตไม่ได้ตายแต่กายมันตายก็ช่างเถอะเชาบ้านเขาถือเราถือเขาเราก็คิดว่าเออเราก็ตาย เขาก็ตายไอ้เราก็สุกปรกเขาก็สุกปรกมองดูร่างกายนี้มันมีอะไรเป็นเครื่องนิมิจหมายที่จะทรงไว้สิ่งความดีหาไม่ได้ไม่มีไม่มีสภาพใดปรากฏทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเพราะว่าธาตุสีที่มันคุงเข้ามาเป็นร่างกาย แบ่งแปกราการ32มันเคลื่อนไปหาความพังเป็นปกติสภาวะของมันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีอะไรไหมที่เราควรจะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไปที่เรามีความหมายมั่นปั้นมือว่าร่างกายนี้จะทรงตลอดกาลตลอดสมัยคนที่เรารักวัตถุที่เรารัก ที่เราปรารถนาคิดว่าเขาผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเวลาที่เรารักเลือกคนสวยที่เราพอใจแล้วก็ไปดูหรือเปล่าว่าคนที่เขาเคยสวยมันแล้วแล้วก็หมดสวยมันมีบ้างหรือเปล่าคนที่มีวัยเลยไปแล้วเนี่ยก็สวยไหมถ้าเรารัก ลูกสาวเขารักลูกชายเขาแล้วก็ดูพ่อดูแม่ดูปู่ย่าตาย,ยายของเขาว่าแต่หากว่าสภาวะของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาหาเรื่องแต่งงานไม่ได้เพราะแกะโ่ครกแก่ครากแบบนั้นไม่มีใครเขาแต่งงานด้วย สิ่งนี้เขาจะแต่งงานด้วยก็ต้องเป็นคนสวยคนดีมีร่างกายแข็งแรงพอมีความเอิบอิ่มของขันห้าแต่เวลานี้เรากำลังรักลูกหญิงลูกชายของเขาอยากจะได้มีคู่ครองวิว่าร่างกายของเขาสงา่าผ่าเผยมีความสวยสดงดงามเฉพาะสตรีมีความอ่อนช้อยหน้าหวานพูดดีพูดไพเราะ สภาพอย่างนี้ที่เรามองเห็นมันหลอกหลอนเราเองใครหลอกเราหลอกไม่ใช่ใชาวบ้านเขาหลอกเราหลอกเขาเขาหลอกเราต่างคนต่างหลอกกันร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกรปรกข้างในไม่ต่างกับส้วมเคลื่อนที่ ร่างกายสุภาพบุรุษสตรีที่เรารักก็มีสภาพเหมือนกันแต่เราก็ตั้งหน้าตั้งตาหลอกคนอืน่นเอา,าผ้าผ่อนท่อนสบายเครื่องแพรพันนั้นหลายเมื่อห่มกายให้มันเก๋แต่งหน้าแต่งผมแต่งเนื้อแต่งผิวแต่งพันแต่งไปหาความทุกข์ไม่ใช่แต่งไปหาความสุข เป็นอันว่าเราจะทํำยังไงก็ตามเขาจะทํำยังไงก็ตามร่างกายเมื่อก็ทรมเขาไปหาคนที่แก่กว่าเราอยู่เสมอในเมื่อร่างกายมีสภาพอย่างนี้ในที่สุดไปถามมนุษย์ตนใดที่ว่ามีอายุมาถึงโกฏปีล้านปีมีไหมไม่ก็ไม่มี ไปถามคนทุกคนที่ว่าปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปถึงโทษเถิดมีไหมเขาจะบอกว่าญาติของเขามีแล้วก็ไปถามตัวเขาอีกทีว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านมีเวลานี้ท่านมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าตายไปหมดแล้วนี่เป็นกฎของความจริง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุดสมณเนจะต้องคิดถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีวัตถุธาตุทั้งหมดคนดีไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนไปในทรากลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดแนร่างกายของแต่ละร่างกายก็เต็มไปด้วยความสปกปรกโสโครกมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเสียจริงๆยันขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงวันนี้ว่ากันแค่อสุภปรรมฐาานอย่างเดียวพอพิจารณาอสุภปรรมฐาานกับกายยคาตานุสติ มิจรณนาให้เห็นปรงให้เห็นเกาะติดมันจริงๆเกาะติดกับมันจริงๆเกาะติดตามสภาพความจริงของมันลืมอารมณ์หลังที่เรามีความหลงเห็นคนสวยพยายามไปดูทั้งบ้านในเวลาที่เขาไม่แต่งตัว ไม่ดูเวลาที่ก็ถ่ายอุจาระปัสสาวะมันน่ากินน่าดื่มไหมนั่นแหคนสวยที่เราคิดว่าสวยก็คือคนสวยมันจะสวยตรงไหนเต่ไม่ได้ความสวยกปรกจะเอาคำว่าสวยมาจากไหนถ้าจยาถามว่าคนสวยคือใครก็คือเรา เรามันสวยเพราะว่าเห็นคนที่สุกปบลกหาว่าเป็นคนสวยเห็นคนที่มีสภาวะร่างกายไม่สมง่ว้ว้ถึงความจีรัางย่างยืนหาว่าย่างยืนเขาเป็นเช่นใดเราก็เป็นเช่นนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรายังจะโง่เข้าไปรักร่างกายที่มีความสวยสดงดงามตามที่เราคิดด้วยความโง่อีกหรือ เราจะหลงในวัตถุที่เขาแต่งในสีสันวันนะเห็นว่าสวยสดงดงามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเต็มได้วยความผุพังเก่าคําคร่าภายในมันเดินทางเข้าไปหาความสันหลายตัวของมันเรายังพอใจหรือ,อยังไงเป็นอันว่า รงอารมณ์ใจคิดไว้อย่างนี้ว่าร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดีมันเต็ม,มไปด้วยความสุขสงบและก็ยังไม่มีการจีรังย่างยืนมันสุดมันโสมมันจะสลายตัวไปทุกวันในที่สุดเราก็กลายเป็นผีที่ไม่มีใครปรารถนาเมาื่อนาปานุสติกรมาฐานคือลมปราณสิ้นไปใครเราเขาจะต้องการ ดูตัวอย่างนางสิดีมาสวยแสนสวยแต่ได้ว,ว่าพอตายแล้วสามวันองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสาดาทรงนำพระไปะเยี่ยมไปเยี่ยมศพคำว่าการเยี่ยมศพของพระพุทธเจ้ามีความหมายที่ให้บรรดาพระท่านหลายมีความเข้าใจในขันห้าว่ามันสุขปก ในที่สุดประกาศขายนาสิริมาพันบาทพันกหาบนะไม่มีใครซื้อให้ย,ยกให้แบบเปล่านางเน่าแล้วไม่มีใครซื้อยกให้และแถมเงินให้นักอีกก็ไม่มีใครซื้อนั่นเพราะอะไรตอนที่นาสิริมามีรมปราณเธอเป็นหญิงที่มีความสวยงามมาก เป็นที่ต้องตาต้องใจเขามันดาแขกเมืองท่านไหลแต่ว่าตายไปแล้วสมวันมีสภาพอย่างนั้นสำหรับการพิจารณาแบบนี้ขอท่าน i, ทั้งหลายทำใจสลับกันระหว่างสมาธิกับการพิจารณาถ้าพิจารณาไปอารมณ์สั้น,นเราก็ถอยหลังเข้ามาจับอารมณ์ให้ทรงตัว คือทิ้งการพิจรารณาเสียมาจับอนาปานุสติกับผู้ทานุสติควบกันสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ในที่สุดจิตใจของพวกท่านก็จะเกาะติดอยู่ในอารมณ์ขอ,อาสุภกรมกรมกรรมฐานกับกายคตานุนสติและสกายติฐิเป็นตัวตัดกิเลสในด้านของราคะจริต คือการมราคะจะค่อยๆสลายตัวไปและคอยท่านนั้นหลายจนลืมความหลังที่เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความจรงลังอย่างยืนมีความสวยสดงดงามที่เราน่ารักน่าปรารานน้าน่าใครน่าพอใจจงทำกำลังใจท่านยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงตามที่กล่าวมามองดูเวลาก็หมดเส้นแล้วสำหรับวันนี้ สำหรับอสุปัญญากับกายกตานุสติกับสกายาิิฐิวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นภาวะอสมควรสำหรับท่านสวัสดี